วันนี้เทียบชัดนะครับสองรุ่นระหว่าง สองจุดห้า Hybrid Navi กับ Hybrid Premium ต่างกันตรงไหน ตอนนี้เราอยู่ในตัว Hybrid Premium สังเกตหัวเบาะนะครับ เป็นหัวเบาะแบบมิกกี้เมาส์นะครับ แล้วก็มีที่ control นะครับ ตรงที่เท้าแขนตรงนี้ นะครับ ปรับแอร์ ปรับเบาะ ปรับอุณหภูมิ เปลี่ยนเพลงนะครับ เปิดม่านหลัง ปิดม่านหลังทำได้หมด คันนี้คือตัวพรีเมียม นะครับ เบาะแถวนี้นะครับ ปรับได้ ปรับเข้าปรับออกได้นะครับ อันนี้คืออยู่ในตัวพรีเมียมนะอีกหนึ่งจุดที่ต่างกันสำหรับตัวพรีเมียมกับตัวธรรมดานะครับ ชุดวิทยุนะฮะ ชุดตัวพรีเมียมเนี่ยจะได้เป็น เจ บี แอล ทั้งชุด จะได้เป็น เจ บี แอล ทั้งชุดเลยนะครับ พร้อมลำโพงซับวูเฟอร์นะครับ เป็น Dolby Audio นะครับ เป็น เจ บี แอล ชุดใหญ่นะครับ แล้วก็มีตัวเป่าลมมาให้ที่เบาะสองฝั่งซ้ายขวานะครับ แล้วก็เพิ่มโหมดการขับขี่ไม่ใช่โหมดการขับขี่ เพิ่มระบบความปลอดภัยเข้ามาอีกนะครับ โดยเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็ Lane Keep มาให้ แล้วก็ไฟสูงที่เป็นอัตโนมัติ นะครับ ตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามานะสำหรับตัวพรีเมียมนะครับ แล้วไปดูตัว สองจุดห้า Hybrid สีดำนะครับ จะได้เห็นกันเลยว่ารุ่นไหนต่างกันตรงไหนนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูทีละจุด นะครับ ด้านหลังนะครับ เปิดเข้ามาเห็นไหมครับ เบาะเหมือนกันแต่หัวเบาะไม่เหมือนกัน นะครับ อันนี้คือตัวหัวหมอนของ สองจุดห้า Hybrid นะ สองจุดห้า Hybrid Navi หัวหมอนเป็นแบบนี้นะครับ เบาะหลังไม่สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็ที่เท้าแขนเป็นแบบธรรมดานะครับ ไม่สามารถ control อะไรได้ เป็นเพียงที่วางแก้วน้ำ นะครับ ส่วนหลังคาซันรูฟระบบแอร์ด้านหลังตรงนี้เหมือนกัน นะครับนะเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับว่าชุดวิทยุนะครับ ที่ไม่เหมือนกันตามที่ผมแจ้งนะ มาดูชุดวิทยุ ตัวนี้เป็นวิทยุ ติดรถมานะครับ สังเกตตัว dashboard นะครับ มันจะไม่เหมือนกัน นะหน้าจอตัวนี้จะมีความเป็นหลุมลงไปนะครับ แล้วก็ ไม่มีลมนะไม่มีที่เป่าลมที่เบาะให้ตรงนี้ว่างเปล่า นะครับ แล้วก็ตัว Cruise Control มีเหมือนกันแต่ว่าไม่มี Lane Keep และไม่มี Adaptive Cruise Control นะครับ นะตัวนี้แล้วก็ระบบไฟสูงไม่มีนะ แล้วก็ Airbag ตัวนี้จะได้ เก้า ใบ คันสีขาวจะได้ Airbag สิบ ใบ นะครับ นะสองคันนี้นะใครสนใจนะครับ ไปชม detail รายละเอียดพร้อมกันได้เลยนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน น่าใช้งานขนาดไหนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้อยู่ผมในทอโต้คนเดิมนะครับ วันนี้ผมจัดเลยล้อไม่ไหวอีกแล้ว นะครับจริงๆจะเรียงตัว All New เนี่ยประมาณ หก คัน นะครับ แต่ว่ารถทยอยมาทยอยมานะ วันนี้ผมเลยเอา สอง คันนี้นะครับ เป็น รุ่นพิเศษทั้งคู่นะครับ มีรุ่นรองท็อปแล้วก็รุ่นท็อปสุดนะครับ จะให้ดูความแตกต่างนะครับ ว่ามันมีตรงไหนแตกต่างกันบ้าง แล้วก็จะน่าใช้งานขนาดไหน นะครับ ยังไงนะ ถ้าใครสนใจรถ Toyota Camry ก็นึกถึงผมได้เลย ผมบอกเลยว่ารถมีตลอด นะครับ ตอนนี้น่าจะ สิบ กว่าคันละนะสำหรับทั้ง All New แล้วก็ตัวก่อน Minor Change นะครับแล้ววันนี้เลือก สอง คันที่มาก่อนนะครับ เป็นตัวไฮบริดทั้งคู่นะครับ เป็นตัวไฮบริดทั้งคู่ ถ้าดูด้านหน้าเนี่ยจะ แทบไม่แตกต่าง แทบไม่แตกต่างกัน นะครับเพราะว่าหน้าหน้าตาเนี่ยจะเหมือนกันนะครับสำหรับ Toyota Camry Hybrid นะตอนนี้เรามีสีขาว สาม คัน สีดำหนึ่งคัน นะครับหน้าคันสีดำนะครับ คันนี้คือ สองจุดห้า เอช วี นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เป็นตัว เอช วี ธรรมดานะ ปี สิบเก้า นะคันสีขาวเป็นตัว เอช วี Premium เป็นตัว Premium นะครับเป็น สองจุดห้า เอช วี Premium เป็นตัวท็อปเลยนะครับเป็นตัวท็อปสุด นอกจากตัวที่เป็นรุ่นพิเศษตัว Luxury ตัวนั้นนะก็จะคือตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น สอง คันนี้ผมบอกเลยว่าสวยจัด สวยจริงๆ นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดนะ แปดแปดเก้า แปดแปดเก้า เลขไมล์แสนสอง คันนี้เลขไมล์ แสนสี่ราคา เก้าห้าเก้า นะมันเป็นตัวพรีเมียมสีขาวมุกนะครับ เดี๋ยวไม่รอช้าแล้วกันเนาะนะเดี๋ยวเริ่มจากคันดำก่อนนะครับ คันดำเป็น สองจุดห้า ไฮบริดนะครับ เป็นตัว Navi นะครับ รถปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยถ่ายคลิปรีวิวและแยกไปตอนนั้นรถยังไม่ได้ทำเลย ตอนนี้เสร็จแล้ว นะครับ เงาแวบดำทั้งคัน เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่ต้องการตัวรถประหยัดน้ำมันนะ ออกห้างป้ายแดงเขาเคลมไป ยี่สิบ กว่าโลลิตรเลยนะ แต่ขับจริงๆ เอาเท่าที่ผมทำได้นะ ผมทำได้ประมาณ สิบห้า สิบหก โลลิตรนะจนถึง สิบแปด ประมาณนี้ กับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า นะครับ ด้านหน้าก็จะเหมือนกันนะครับ ระบบส่องสว่างด้านหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์เลน นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับ แล้วก็ไฟด้านในจะเป็น แอล อี ดี นะครับ ถ้าเป็นตัว สองจุดศูนย์ ตัว G ธรรมดา ไฟดวงข้างด้านในตัวเนี้ย มันจะเป็นหลอดไส้ เป็นไฟเลี้ยว แต่ตัวเนี้ยมันเป็น แอล อี ดี หมดละนะครับ นะ แล้วก็เลนด้านในโคมมันจะเป็นสีฟ้าๆนิดนึงบ่งบอกความเป็นไฮบริดนะครับ นะ ตัวนี้นะ สองจุดห้า ไฮบริด นะ ตัวกระจังก็จะมีความแตกต่างกันกับตัวนู้นนะฮะตัวนี้จะไม่เป็นเลนนูนนะครับ จะเป็นกระจังปกติแต่มีเลนที่เป็นสีฟ้าอย่างเดียว นะครับ เพราะว่าตัวนี้ มีตัวล็อกความเร็วนะ แต่ไม่สามารถใช้ตัว Adaptive เหมือนคันนู้นได้ คันนู้นมีล็อกความเร็ว มี Adaptive Cruise Control นะครับ มีแจ้งเตือนการชน มี lane keep แจ้งเตือนออกนอกเลน แต่คันนี้นั้นล็อกความเร็วปกติเป็น Cruise Control ธรรมดา นะครับ นะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี กระจังหน้าก็เป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีเทาตัวนี้ที่ผมบอกว่าไม่ว่าจะอยู่ในรถคันไหน กระจัง ซีซีตรงนี้ก็จะเป็นสีนี้ทั้งหมด นะครับ ล้อแม็กเป็นล้อเดียวกัน นะครับ เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้วจริงๆ รุ่นนี้ถ้าเป็นล้อขอบ สิบแปด มาเหมือนตัว สองจุดห้า จี นะ สวยมากเลยนะ นะครับ ตัวนี้ก็รัดด้วยยาง Bridgestone นะ รัดด้วยยาง Bridgestone ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ นะ รถเดิมทั้งคัน รถสวยๆ เนียนๆ แบบนี้นะครับ ล้อไม่มีบุบไม่มีเบียดนะยาง Bridgestone เหมาะสมกับรถสเปคแบบนี้นะครับ เพราะว่า ตัวรถเนี่ยเป็นรถที่ High Performance มากๆนะครับ แล้วก็โลโก้ไฮบริดอยู่ครบ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวตรงปลายมาให้ นะครับ แล้วคันนี้ก็มีตัวระบบ Blind Spot นะ แจ้งเตือนการชนนะ อยู่ที่กระจกตรงนี้ นะครับกุญแจ smart keyless ครบสองดอกนะครับมือเปิดเป็น keyless สองฝั่งซ้ายขวาคนขับและคนนั่ง นะครับสีเดิมทั้งคันรถเราซื้อมาไม่มีเก็บงานสีเลยนะ นะครับเพียงแต่ว่าที่มันเงาแบบนี้เราขัดนะเราทำสปาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันสีดำ คันสีขาวก็เงาแวบเหมือนกัน เงาแวบเหมือนกัน นะคันนี้ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สองจุดห้า ไฮบริดนะ สองจุดห้า ไฮบริด เซ็นเซอร์ด้านหน้าสองจุดด้านหลังสี่จุดเช่นกัน นะเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดเช่นกันนะครับพร้อมไฟทับทิมซ้ายขวานะปลายท่อออกซ้ายนะครับสำหรับตัวไฮบริด ปลายท่อออกด้านซ้ายถ้าเป็นตัว สองจุดศูนย์ ปลายท่อออกขวาถ้าเป็นตัว สองจุดห้า ตัว G ปลายท่อจะออกคู่ นะครับโลโก้ด้านหลังนะครับเดิมๆนะ Toyota Camry แบบนี้ นะครับเป็นตัวใหม่นะครับเป็นตัวใหม่จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับแล้วก็ไฟท้ายเป็นโคมแท้เดิมโรงงานนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะโคมเดิมแท้หมด นะครับรถรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับสำหรับ Toyota Camry นะครับ ทั้งสองรุ่นมีซันรูฟเหมือนกัน นะครับทั้งสองรุ่นมีซันรูฟเหมือนกันนะเบาะภายในเป็นสีดำเหมือนกันแอร์เป็น แอร์คันนี้เป็น dual zone นะเป็นสองโซนนะครับ ซ้ายขวาแต่แอร์คันขาวเป็น trio zone นะเป็นสามโซนไม่ใช่ trio zone เป็นสามโซนนะครับ แล้วก็ตัวเบาะตรงนี้นะครับจะไม่เหมือนกันกับคันขาวตัวเบาะคันนี้หัวหมอนจะเป็นธรรมดาแบบนี้ นะครับเป็นธรรมดาแบบนี้แล้วก็ ที่ control ตรงนี้นะครับจะไม่มีสำหรับตัว สองจุดห้า ตัวตัว เอช วี นะ สองจุดห้า Hybrid ธรรมดาตรงนี้ จะเป็นแค่ที่วางแก้วน้ำนะครับถ้า สองจุดห้า เอช วี Premium เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปชมว่ามันมีต่างตรงไหนจำไว้นะครับมีที่เท้าแขนแล้วก็มีหัวเบาะ นะครับส่วนตัวเบาะนะจะเหมือนกันนะครับหลังคงหลังคาสลูปมีเหมือนกันหมดนะครับรุ่นนี้มี Airbag เก้าใบตัว Premium มี Airbag สิบใบ นะครับม่านข้างนิรภัยม่านหลังไฟฟ้าตัวนี้มีให้เหมือนกันนะครับแล้วก็ที่ไม่เหมือนกันอีกหนึ่งจุดก็คงจะเป็นตัว อ่าแอร์นะที่เบาะนะแอร์ที่เบาะแล้วก็ตัว ล็อกความเร็วที่ผมบอกว่ามันจะมีไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง นะครับ ส่วนช่วงแผงประตูช่วงนี้นะครับเหมือนกันเป็นกระจกอัตโนมัตินะครับทั้งสี่บาน ทั้งสี่บานนะครับ central lock ปรับพับกระจกมองค้า มองข้างแล้วก็ Memory Seat นะมีให้สองจุด นะครับซอกประตูเดิมนะครับคันสีดำสวยๆเนียนๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะทั้งสีขาวและสีดำเผื่อถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแบบไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับ นะตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูเลขไมล์ก่อน นี่นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบสอง กิโลนะครับคันนี้คือ สองจุดห้า ไฮบริดนะ เอเวอเรสที่ทำได้คือเมื่อกี้ สิบเจ็ดจุดเจ็ด เห็นไหมครับ สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับเอเวอเรสก็คือไอตัวค่าประหยัดน้ำมันต่างๆนะที่เราทำได้กับคันนี้ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ผมบอกแล้วว่าประหยัดน้ำมันมาก นะครับพวงมาลัยจะเป็น full multi function นะครับหนังสามก้านนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นลายแบบไฮโซไฮโซนิดนึงนะเปลี่ยนจากลายไม้แก่ๆเป็นวัยรุ่นหน่อย นะครับแล้วก็มี Cruise Control นะครับตัวนี้ดูดีๆนะมี Cruise Control อย่างเดียวนะครับเป็นล็อกความเร็วปกตินะครับไม่ได้ตามคันข้างหน้านะล็อกความเร็วก็คือคงที่เลยนะครับปุ่ม Push Start เหมือนกันนะครับ Traction Control เปิดฝาท้ายเปิดฝาถังน้ำมันนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอ นะครับเป็นทัชสกรีนนะครับเป็นทัชสกรีนนะครับระบบแอร์เป็น Dual Zone แบบนี้ นะครับแอร์เป็น Dual Zone นะครับ นะรถสวยๆเดิมๆ นะครับเกียร์เป็นอัตโนมัตินะครับ ซี วี ที Wireless Charge มีให้นะครับแล้วก็โหมดการขับขี่มีให้ สี่ โหมดเหมือนกัน Eco Normal Sport อี วี นะครับ นะเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีให้ครบ นะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับคันนี้นะคันสีดำก็เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากนำเสนอ เผื่อใครต้องการรถแบบทางเลือกเอ้ยพี่ไม่ชอบสีดำพี่ชอบสีขาวผมก็มีผมก็มี นะครับ นะแล้วดูนะคันนี้ต้องบอกว่าเนียนกริปเลยนะคันนี้ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สองจุดห้า ไฮบริดสีดำ นะครับแปดแปดเก้านะครับแปดแปดเก้าคันนี้นะครับคันสีดำเรามีสองโฉมมี สองจุดศูนย์ ตัว G กับ สองจุดห้า ไฮบริดคันนี้คือ สองจุดห้า ไฮบริดนะสังเกตได้จากตัวโลโก้เนาะ นะครับแล้วห้องเครื่องยนต์เป็นแบบนี้เลยนะครับเดิมๆ standard นะครับเดิมๆ standard นะครับฝากระโปรงเดิมนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับแล้วก็ตัวแถบสีเขียวเนี่ยบ่งบอกว่าได้ฝากระโปรงอันเนี้ย เดิมไม่เคยทำนะดูเม็ดอาร์คได้เลยนะครับแล้วก็พวกแถบสติกเกอร์ต่างๆตรงนี้ นะครับ นะรถคันนี้ถือว่าสมบูรณ์ นะครับสมบูรณ์นะหัวน็อตไม่มีขยับ นะครับไม่มีขยับตัวล่างไม่มีขยับนะครับ นะมันจะมีตัวล่างสองตัวตัวล่างข้างในกับตัวล่างตรงนี้ตรงนี้ก็คือแก้มนะชิ้นนี้ นะครับนะเครื่องยนต์เป็นตัวเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะทำแรงม้าได้ถึง สองร้อยสามสิบ กว่าแรงม้านะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์อย่างเดียวสองร้อยเก้าม้า นะครับบวกมอเตอร์ไฟฟ้าอีกสามสิบกว่าตัว นะครับผมบอกเลยว่าเร่งสบายเร่งแซงสบายและขับสนุกมากๆนะคันสีดำแปดแปดเก้า สองจุดห้า ไฮบริดหรือ สองจุดห้า เอช วี ปีสิบเก้าเหมือนกัน ส่วนคันสีขาวนะครับคันนี้คือ สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับเป็นตัวท็อป นะครับด้านหน้าจะเหมือนกันนะครับจะเหมือนกันไฟส่องสว่างเป็นโปรเจคเตอร์พร้อม แอล อี ดี นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เซ็นเซอร์ด้านหน้าวัดระยะสองจุดเซ็นเซอร์หลังสี่จุดเหมือนกันแต่ที่ไม่เหมือนกันคือตัวโลโก้ด้านหน้า นะครับเป็นแบบนูนนะหรือเป็นแบบ ทรี ดี นั่นเองนะครับเป็นแบบนูนเพราะ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าตัวนี้ มีเรดาร์อยู่ในโลโก้สังเกตไว้เลยนะครับถ้า Toyota นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน Cross หรือ Fortuner Legender ต่างๆถ้าเป็นโลโก้แบบนี้รุ่นนั้นจะมี Adaptive นะครับจับความเร็วตามคันข้างหน้าได้นะครับคันนี้ตัวรถโครงสร้างเดิมรับประกันตลอดอายุการใช้งานเหมือนกันนะครับ นะชุดกันชนแนบชิดแบบนี้เลยตัวรถไม่มีเก็บงานเหมือนกัน นะครับแต่คันนี้รัดด้วยยาง Dunlop นะครับคันนี้รัดด้วยยาง Dunlop นะดิสเบรกสี่ล้อล้อแม็กขอบสิบเจ็ดเช่นกันยางปีสองพันยี่สิบสองโลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับ นะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวมาให้มีกุญแจ keyless ให้สองดอกประตูเป็น keyless สองฝั่งซ้ายขวานะครับ นะรถเนียนกริปสีขาวมุกนะครับกระจกเดิมทุกบานพร้อมหลังคาซันรูฟ นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่ต้องการตัวรถ luxury แบบนี้นะครับนึกถึงผมได้เลยนะครับผมรีวิวค่อนข้างละเอียดนะไม่ว่าจะเป็นรถแต่ละคันคันไหน นะครับ คันนี้เป็นรุ่นท็อปเนาะ สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับด้านหลังเหมือนกันนะเห็นไหมครับ ว่าตัวปลายท่อเนี่ยจะออกด้านซ้ายนะครับแล้วก็ไฟท้ายจะเป็นสีเดียวกันนะถึงรถต่างสีกันแต่ไฟท้ายสีเดียวกัน นะครับไฟท้ายเป็นโคมแท้เดิมโรงงานนะครับปิ๊งๆแบบนี้เลย นะครับรถเนียนกริปผมบอกเลยนะครับคันนี้นะรถเนียนกริปนะครับเซ็นเซอร์วัดระยะด้านหลังสี่จุดมีให้เหมือนกันคันนี้ทะเบียนแปดสี่สี่เก้า นะครับทะเบียนแปดสี่สี่เก้าคันนี้ นะครับโลโก้อยู่ครบไฟทับทิมซ้ายขวาอยู่ครบนะครับแล้วก็ เดิมมาก เดิมมาก นะครับพวกอุปกรณ์ทุกอย่างที่ติดรถมานะครับอยู่หมดนะครับเครื่องมือแม่แรงนะครับล้อยางอะไหล่เป็นล้อแม็กหมด นะครับ นะบล็อกเครื่องมือแม่แรงแล้วดูโครงสร้างเห็นไหมครับด้านในเนี่ย มันจะมีพวกซีลต่างๆ ซีลต่างๆนะ เดิมครบนะตัวแบตรถยนต์อยู่นี่นะครับตัวแบตรถยนต์อยู่นี่ นะครับล้ออะไหล่อยู่นี่ นะครับที่วางแบตเตอรี่ไฮบริดตัวใหม่มันจะอยู่ใต้เบาะ มันจะอยู่ใต้เบาะ นะครับ รถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคันนี้ผมเคยรีวิวแยกไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ นะจริงๆผมถ่ายครบหมดแล้วนะแคมรี่สีขาวสามคัน นะครับแล้วก็สีดำก่อนปรับสภาพหนึ่งคันผมถ่ายครบไปหมดแล้วนะแต่อันนี้ผมเอามารีวิวเพราะว่าผมจะให้เห็นถึงความต่างระหว่างตัว สองจุดห้า Hybrid กับ สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับพอเปิดเข้ามานะครับ ลูกค้าสังเกตได้เลยตัวคอนโซลตรงกลางเห็นไหมที่เท้าแขนหน้าตาไม่เหมือนกันแล้ว นะหน้าตาไม่เหมือนกันแล้ว มันจะมีจุดต่างกันไม่กี่จุดนะครับอันนี้โครงสร้างตัวรถที่ผมเคยให้ดูนะมันก็เดิมอยู่แล้วนะครับ นะรอยต่างๆเดิมอยู่ครบเนี่ยที่มีรอยแบบนี้คือเดิมทั้งนอกทั้งในเลยนะ นะครับเม็ดอาร์คเดิมครบนะครับ ตัวเบาะนะที่ผมที่ผมแจ้งนะดูอาจต้องดูอย่างนี้ นะครับตัวเบาะลักษณะหัวเบาะเห็นไหมครับเป็นเบาะมิกกี้เมาส์เหมือนตัว ที่อยู่ในพวก Alphard Vellfire นะตัวเบาะแบบนี้ นะครับเป็นหัวเบาะมิกกี้เมาส์ตัวนี้คือตัวพรีเมียมนะครับหนึ่งจุดสังเกตว่าตัวพรีเมียมก็คือแบบนี้นะครับสอง ที่เท้าแขน นะที่เท้าแขนเขาจะเป็นที่ controller นะครับที่ปรับ control ด้านหน้านะครับต้องสตาร์ทรถนะไฟมันจะติดทุกดวงแต่ตอนนี้ไม่ได้สตาร์ทนะครับก็จะให้เห็นว่า สามารถปรับเบาะได้นะครับตัวเบาะที่นั่งเนี่ยปรับได้นะครับแล้วก็ มันจะปรับโหมดการใช้งานนะครับพวกวิทยุ อันนี้จะเป็นเปลี่ยนคลื่นนะอันนี้เป็นเปลี่ยนเพลงอันนี้ volume อันนี้เปิดปิดม่านหลังนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นตัว แสดงอุณหภูมินะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นปรับอุณหภูมินะตรง temp นะครับ นะรุ่นนี้นะครับเบาะ ผู้นั่งตอนสองเนี่ยเบาะในห้องโดยสารเนี่ยมันปรับได้ปรับให้ขึ้นหน้าหรือลงหลังได้นะครับมันจะปรับตั้งแต่พนักพิงนะมันไม่ได้สไลด์เบาะนะครับจะปรับตั้งแต่พนักพิงนะอันนี้คือหนึ่งจุดสำหรับตัวพรีเมียม นะครับแล้วก็จุดที่สองสำหรับตัวพรีเมียมที่เพิ่มเข้ามา นะครับนะถ้าตรงนี้จะเหมือนกันเหมือนเดิมก็คือเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทางนะครับไฟ ambient light มีเหมือนกันนะครับโหมดการขับขี่มีเหมือนกัน นะครับที่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งจุดคือเครื่องเสียง นะครับเครื่องเสียงตัวพรีเมียมเนี่ยจะเป็น เจ บี แอล ทั้งชุดนะครับสังเกตหน้าจอมันจะไม่มี ที่เว้าถ้าเป็นจอคันเมื่อกี้มันจะเว้าลงไปเห็นไหมครับ นะเครื่องเสียงจะคนละแบบกันนะเครื่องเสียงคนละแบบกัน ตรงนี้ก็รองรับ Dolby Audio นะครับเสียงคมชัดนะครับวิทยุแล้วก็ลำโพงเป็น เจ บี แอล ทั้งชุด นะครับพร้อมตัวซับวูเฟอร์มาให้หนึ่งจุดด้านหลัง นะถ้าเป็นตัวธรรมดาจะไม่มีซับวูเฟอร์นะต้องเป็นตัวพรีเมียมถึงจะมีซับวูเฟอร์มาให้ด้านหลังหนึ่งจุด นะครับส่วนโหมดการขับขี่จะมีเหมือนกันสี่โหมด นะ Eco Normal Sport อี วี นะฮะแล้วก็ตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามาก็คือเป็นแอร์ นะครับเป็นแอร์ที่มีพัดลมแล้วกันเรียกพัดลมเนาะ ที่เป่าจากเบาะ ฝั่งนี้เป็นคนนั่งฝั่งนี้เป็นคนขับปรับได้สามระดับนะครับก็คือเวลาเราเดินทางเนี่ย ส่วนใหญ่แบบเอ้ยเหงื่อออกก้นเหงื่อออกตูดอะไรอย่างเงี้ยแต่เปิดแอร์ตรงเนี้ย มันจะออกจากตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ออกจากพนักพิงด้วย นะครับก็ต้องบอกว่าสะดวกสบายจริงๆสำหรับตัวพรีเมียมส่วนตัวหลังคาซันรูฟนะครับก็ใช้งานเหมือนกันเปิดยกกระดกสไลด์นะครับเปิดยกกระดกสไลด์เหมือนกันเป็นเรื่องปกติของหลังคาซันรูฟนะตัวแบตเตอรี่ทั้งสองคันรับประกันถึงปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับรับประกันถึงปี สองพันยี่สิบเก้า คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น เจ็ดพัน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คันนี้นะราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสีขาวเรามีสามคันนะก็เลือกดูได้นะมีไมล์แสนสี่แสนห้าแสนเจ็ดเอ้ยแสนเก้าแสนสี่แสนห้าแสนเก้าคันที่แสนเก้าเนี่ยราคาแปดเก้าเก้านะครับก็ทำคลิปรีวิวแยกไปแล้วเหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามในช่องได้เลย นะครับ พวกระบบด้านข้างเหมือนกันกระจกออโต้สี่บานเหมือนกันนะครับ central lock ล็อกกระจกเด็ก memory seat กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าออโต้มีให้หมดเหมือนกันตรงนี้ นะครับส่วนที่หนึ่งจุดที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นตรงนี้ นะครับที่เปิดถังน้ำมันฝาท้าย traction control เหมือนกันส่วนตัวนี้นะครับเป็นปุ่มไฟสูงอัตโนมัตินะคือก็คือปรับระดับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ นะครับเราขับทางไกลสมมติวิ่งยาวๆเส้นลงใต้ชุมพงชุมพรอะไรอย่างนี้นะทางมันเปลี่ยวเราซัดไฟสูงเป็นออโต้ไปเลยก็ได้นะเดี๋ยวมันจะปรับลดระดับของมันเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดตรงนี้ที่ผมแจ้งว่าให้ดู Cruise Control ดีๆ นะครับเห็น Cruise Control แล้วมีปุ่มเพิ่มมาสองจุดเห็นไหมครับ นะตัวนี้คือ Cruise Control ล็อกความเร็วปกติ นะครับแต่มันสามารถใช้คู่กับตัวนี้ได้ ใช้คู่กับตัว Adaptive ได้ นะครับมันจะจับความเร็วตามคันข้างหน้านะครับมันสามารถเว้นระยะได้สามเลเวล นะครับเราเลือกได้นะก็กดได้เลยกดหนึ่งมันก็จะเว้นใกล้กดสองเว้นไกลกดสามเว้นไกลมากอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้คู่กับระบบนี้ไปเลยนะครับ Lane Keep นะครับแจ้งเตือนการออกนอกเลนคือปุ่มนี้นะครับมันจะมีจอแสดงผลที่อยู่ตรงหน้าจอตรงนู้นนะครับต้องสตาร์ทเครื่องและลองขับนะครับต้องทำความเร็วประมาณแปดสิบกิโลเมตรขึ้นไปนะ แปดสิบกิโลเมตรถึงร้อยเนี่ยจะใช้ตัว Lane Keep ได้คือแจ้งเตือนมันจะมีสัญญาณเตือนเวลาเราพวงมาลัยเราเลี้ยวออกนอกเลนมันจะดังตื้อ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  ตื้อตื้อตื้ออย่างนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาสำหรับคันนี้ก็คือ Head Up Display นะมันจะมีจอสะท้อนกระจกนะคะคือตรงนี้ นะครับ Head Up Display นะครับเป็นจอสะท้อนกระจก นะครับ ก็คือ ช่วงเวลาที่เราขับนะครับ ลักษณะเรานั่งขับจะเป็นแบบนี้นะ มุมมองนะครับ มุมมองจะเป็นลักษณะแบบนี้ มันจะมีตัวเลขขึ้นที่กระจกเลยว่าตอนนี้เราใช้ความเร็วเท่าไหร่ ตัวเลขมันจะสะท้อนขึ้นกระจกตรงจอที่ผมไปส่องให้ดูมันสะท้อนขึ้นนู่นเลยนะครับ มันจะอยู่ระดับสายตาคนขับพอดี นะครับ ตัวนี้ที่ได้เข้ามาในตัวพรีเมียม นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้เหมือนกันก็ค่อนข้างหลายอย่างเหมือนกันนะครับสำหรับที่เพิ่มเข้ามานะครับ ถ้าท่านจำได้ก็ ก็เท่าที่ผมจำได้นะ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะ ก่อนที่ผมจะลืม นะครับ <laughs> นี่เดี๋ยวดูคันนี้ นะห้องเครื่อง เนียนกริปเหมือนกัน นะเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย แรงม้าเท่ากันนะครับ สองร้อยสามสิบ กว่าแรงม้า แรงม้าเครื่องยนต์เดิมก็คือ สองร้อยเก้า แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพันห้าร้อย ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ระบบไฮบริดรับประกัน ห้า ปี ระบบแบตเตอรี่ไฮบริดรับประกัน สิบ ปี ถึงปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับ ก็ถ้าใครซื้อรถรุ่นนี้ไปผมบอกเลยว่าถ้าเรื่องประหยัดน้ำมันนะกินขาด กินขาดแน่นอน เพราะว่าดีมาก ประหยัดมาก แล้วคือ ใครจะคิดว่าเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ผลิตออกมาแล้วประหยัดกว่า สองจุดศูนย์ นะ พอมาเป็นรุ่นตัวใหม่ที่เป็นรุ่น พรีเมียมและ Premium Luxury ในโฉมปัจจุบันที่เป็น All New รุ่นล่าสุด เขายกเลิกตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ออกไปแล้วนะครับ เขาก็ใส่เป็นตัว สองพันห้าร้อย Hybrid และ สองพันห้าร้อย Hybrid Premium Luxury เข้าไปเลย นะครับ ก็มีความต่างกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ คันนี้ต่างกันที่มีล็อกความเร็ว ไฟสูง ออโต้ หน้าจอระบบวิทยุซับวูฟเฟอร์นะครับ แล้วก็ Adaptive Cruise Control แล้วก็ Lane Keep นะครับ แล้วก็ตัว control เบาะด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวเบาะด้านหลังที่ปรับได้ แต่ราคา diff กันไม่เยอะ คันนี้ แปด แปด เก้า คันนี้ เก้า ห้า เก้า นะ ผมมีโฉมนี้สามคันนะ ผมมีอีกหนึ่งคันราคาถูกสุดเลขไมล์แสนเก้าราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ผมบอกเลยว่าพิเศษทุกคัน ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยครับ